โอ้ยพี่น้อง ภาพยามมื้อแลงก็จะเป็นงามหายพุ่นนะ กำลังวิวกำลังดีเนาะแดดลมลมตกนี่นะพี่น้อง เบาให้ไตพอไฟเล็กเป็ดเป็ดปะกำลังสิพากันไปล่องแพพี่น้องไหม โอ้ยจะมันดีให้งามให้มาหรือมาทางปากสมเนี่ยไปง่ายมาง่ายเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าขี่รถออกมาจากด่าน จากด่านโคกไผ่ข้ามเรือมาข้ามเรือมาแล้วก็ มาฮอดด่านบ้านวังบ้านวัง บ้านวัง เมืองหมื่น ผู้บ่าวเสียงไม้ผู้บ่าวเสียงไม้ผู้บ่าวเสียงไม้ออกหน้ากองให้แน่ผู้นะอู้ยผู้หล่อวะโอั้ยผู้บ่าวเสียงไม้นะผู้หล่อให้เอาไม่ไปล่องแพเหรอครับผม
สวัสดีคร บ กำลังจะไปครับ
ไปไปเหาะ ไปพี่น้องล่องแพทริปนี้นะมากันหลายก็พี่น้องเพราะว่ามีทัวร์มาจากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เข้ากาเป็นเครือข่ายกันนะเขาก็สิดึงทัวร์มาอันบ่ล่ะทัวร์จากอุดรจากหนองบัวจาก อำนาจเจริญจากอุบลใช่เนี่ยแล้วก็ทัวร์จากสปป.ลาวก็จากสะหวันนะเขตจากไสยะจากหลวงพระบางจาก จำปาสักจากแขวง เวียงจันทน์ แล้วบัดนี้กาจีนก็มีเกาหลีก็มีเนี่ยเขาก็สิดึงบริษัททัวร์มาเด้นี่นะ พี่น้อง งามจริงเนาะงามจริงงามจริง โอ้ย สวยงามพระราม8พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะ งามจริงงามจริง
อย่างนั้นก็ได้เบอร์ผีเสื้อก็ได้
ไม่เคยทำนะเนี่ยตายแล้วเสียอึ่งแต่ตกลง
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เออ
ฉันน่ะกลัวอันนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
ลงเมืองเลยหมดเลยคนรู้จักทั้งประเทศเลยอ่ะ
โอ้ยอันนี้ก็คนดูเป็นหมื่นเหมือนกันนี่น
อันนี้ก็ลง โอเค
สองคนนี้น่ากลัวมากเลยไม่ค่อยอยากเดินผ่าน
ะ ว้า
วินอันนี้เพราะว่าเขาเจ้านี่จะรู้ว่าฉันไปไหน
<laughs> มาพบพี่ปูคนสวยครับผู้ร่วมทริปในครั้งนี้พี่ปูครับแนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะปูโรงแรมมอนมณีค่ะ
เบาให้ไต เบาให้ไตกำลังสัมภาษณ์
พี่ปูจากมอนมณีเมืองเลยนะครับ ประทับใจไหมครับทริปนี้
พี่ปูมวนมานี่
ประทับใจค่ะ
โอ้ยเชิญชวนมาคนเมืองเลยมาเที่ยวหน่อยครับโคกไผ่เราเปิดแล้ว
อ๋อค่ะโคกไผ่เราเปิดแล้วนะคะตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีพาสปอร์ตก็สามารถใช้บัตรประชาชนทำ boarding pass มาได้ สภาพแวดล้อมของเมืองหมื่นคือ มันไปกลับไปได้เนาะ
อ่าฮะ
มันต้องค้างสักหนึ่งคืน
เนาะ
จะค้างที่เมืองหมื่นก็ได้ที่เมืองเฟืองก็ได้แต่แนะนำให้พักที่เมืองเฟืองค่ะ
ครับผมเชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ใช่เราสามารถ ใช่ค่ะเชิญมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
สวยมากสวยไหมครับสวยไหมฮะ
สวยมากค่ะ
อ่ะ
เย็นนี้จะสวยกว่านี้เพราะเราต้องล่องเรือน้ำหลีก
โอ
ครับผม
้
ใช่ค่ะแต่พี่เรากลัวพวกเธอสองคนนี้มากเลยพี่ยังไม่อยากเดินผ่านเลยเพราะเดินผ่านปุ๊บน่ะเจ้านี่จะรู้จักว่ามาเที่ยว
เออ <laughs>
เขาจะตามมาทันว่านี่ไม่ใช่นะมาเที่ยว
คนสวยมาใกล้ๆหน่อยสิคนสวยนะ
ครับผมอันนี้พี่ปูจากเมืองเลยนะครับจากไหนนะครับพี่ปูครับ
มวนทอ
โรงแรมม้วนมณีค่ะมวนมณี
โรงแรมม้วนมณีเมือง
มวนมานี่
รีสอร์ท อันนี้อินฟูของเมืองเลยค่ะ
เลย จ้
นี่อีก
อันนั้นคน
า
คนค่ะ
ถ่ายก็อินฟลูเมืองเลยนะ
อันนี้อีกคนค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยงามมากครับผม
แค่นี้เอง
แค่นี้แหละ
น้องข้อใหม่ขืนมาเนี่ย
โอ้ ไม่ขึ้น ก็ระเบียร์สาวน้อยลอยสุดจังเนาะ ก็ระเบียร์สาวน้อยลอยสุดนี่เนาะ โอ้ย มื้อเช้าสีแดง มื้อแลงสีซิว เออ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งมอมอภูเขาดิ มามอภูเขาดิ เอาฮีดิ ให้มันเห็นวิวภูเขานำพุ้นนะ
ไป ไป เข้าไปแล้วขอให้บ่ทัน
ระหว่างภูเขากับสาวคนนี้ใครสวยกว่ากัน คุณจะเลือกใครแมสซี่ แมสซี่ คุณจะเลือกใครระหว่างภูเขากับคนนี้ บอกมาสิ บอกตามตรง
เลือกแม่น้ำค่ะ
จบค่ะ